สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะมื้อนี้มาพบกับแม่เพนอีกแล้วค่ะ เป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 24 สิงหาคม 2567 นะคะ FC มื้อนี้แม่เพนจะมีแนวทางนะคะ มีแนวทางฮานอยของ 6 สำนัก มาฝากมาตอน FC ทางช่องค่ะ ฝาก FC ทางช่องด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รัวๆด้วยนะคะเนาะ ก็จะเป็นของสุดใจพารวย ตาปากน้ำโพ เขาฝากมา พ่อเกรียง แม่ลิ้ว แล้วก็อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ 6 สำนักนะคะ FC ส่วนของอาจารย์ไสว เพิ่นยังบ่ว่างเนาะค่ะ รอติดตาม ให้เพิ่นว่าง ให้เพิ่นเคลียร์งานเพิ่นเสร็จแล้ว เพิ่นจะมาวางแนวทางให้คือเก่านะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ผู้ใดยุ่งงานยากงานก็อย่าสู่เครียด อย่าสู่ซีเรียสหลายเนาะค่ะ ก็เล่นแน่ ผ่อนคลายไปแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะบ่สำบายนะคะ ฝากดูแลสุขภาพแน่ ทั้งนี้แม่เพ็ญเดินทางอย่างความสวัสดิภาพเนาะ มาฮอดสถานีรถไฟ ตั้งแต่บ้านมาฮอดสถานีรถไฟ ฝนบ่ตกเนาะค่ะ พอดีขึ้นรถไฟปุ๊บ ขึ้นรถไฟปุ๊บ รถไฟออกปั๊บ ฝนก็ตกเนาะ พอมาถึงที่หลวงพระบาง ฝนหยุดตก แล้วก็กะฮอดบ้านอย่างสวัสดิภาพ บ่มีฝนค่ะเนาะ ก็ดีใจค่ะที่บ่มีอุปสรรคหยังเนาะ เดินทางอย่างความสวัสดิภาพและปลอดภัยค่ะ ทั้งทุกครอบทุกคนค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ค่ะ เอา เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางค่ะ เมื่อวานนี้เป็นจังไดกันแน่ค่ะ เลขลาวค่ะ 82 ออกที่ลาวที่ล่างนะคะ 28 บ่ค่ะ 82 เนาะ 8254 เลขลาวค่ะ ผู้ใดมาแน่ขอเสียงของแม่ลิ้ว แตกบนล่าง ของเข้าทุกสำนักเลยเด้อค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ของเซียนลองเบิงแม่เพ็ญลงในไลน์ให้กะเข้าเนาะค่ะ เข้าที่ 82 คือกัน ของพ่อ ของลุงโชคดีเนาะค่ะ เข้ามาแล้ว 5 งวดติดต่อกันนะคะ ที่ให้แนวทางแม่เพ็ญมา เดี๋ยวรอติดตามกันเด้อค่ะ มื้องวดวันจันทร์นะคะ เป็นงวดที่ 6 นะคะ เนาะ งวดที่ 5 5 งวดเข้ามาติดต่อกันนะคะ ของลุงโชคดีถึงจะหลายคู่ แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าบ่มีหลุดเนาะค่ะ FC เมื่อวานนี้หลักร้อยมานะคะ หลักร้อยมาค่ะ FC ทั้งช่องรอถ้าเบิ่งถ้าติดตาม งวดหน้าแม่เพ็ญจะมีเด็ดๆมาฝากอีก แล้วก็มีของแม่หน่อยเนาะ แม่หน่อยจากอุบลราชธานีค่ะ เพิ่น เพิ่นส่งมาให้สามงวดแล้ว เข้าทั้งสามงวด เมื่อวานนี้แม่เพ็ญก็บ่ได้ลงคลิปให้ แต่ว่าแม่เพ็ญลงในกลุ่มให้ก็เข้าที่ 54 เนาะ ของเพิ่นมีหกคู่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอามาฝากมาต้อน FC ทางช่องนะคะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่ามื้อนี้หกสำนักจะได้ตัวใดมาฝากมาต้อนค่ะ แม่เพ็ญก็กราบขอบพระคุณงามๆ ที่ FC ทางช่องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญทุกๆวัน เป็นกำลังใจเนาะ เฮ็ดผิดพลาดอีหยังก็มีคำตักเตือนมา แม่เพ็ญก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เนาะ แม่เพ็ญดีใจที่มีคนฮักและคนเมตตาทั้งครอบครัวเนาะค่ะ บ่ว่าจะพี่ประหัส น้องคำแพง แล้วก็แม่เพ็ญเนาะ แม่เพ็ญขอขอบคุณหลายๆ จ้า มาแล้ว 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 คำแพง มาหวัดดีจ้า FC หน่อยสิ เอามาหวัดดีสวยๆ สิ เอาหวัดดีจ้าสวยๆ ยิ้มหวานให้ FC หน่อยสิ ขอบคุณนะคะ คำแพงไม่ออกกล้องนะแม่หลายวันแล้ว โดนแล้วเนาะ FC คิดฮอด เยี่ยมดู นับเลขให้ FC ฟังหน่อย สอง เอา สาม เริ่มตบมือแล้ว โอเค เยี่ยม เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของวันที่ 23 ที่ผ่านมากันก่อน ว่าผลงานของหกสำนักจะได้ตัวใดแน่ ถูกแน่ บ่เข้าแน่เนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะ หลุดแน่เข้าแน่ก็เป็นธรรมดาเนาะ ให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอานะคะ นอยพิเศษบนออกที่ 252 ล่างออก 36 นอยปกติบนออกที่ 265 ล่างออก 27 นอย VIP บนออกที่ 616 ล่างออก 05 นะคะ FC เมื่อวานนี้เขาฝากมาฮานอยแยกให้มาวิ่งรูดเข้าสองนอยเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าก็คือนอยพิเศษและ VIP ส่วนตาปากน้ำโพ วิ่งรูดก็เข้าสองนอย จับคู่ให้เข้าหนึ่งนอย คือนอย VIP 50 เนาะ เลขออก 05 ล่างนะคะ นี่ค่ะ ฮานอยรวม ตาให้วิ่งรูด 8 กับ 1 มาที่ 11 ก็จับคู่เข้าที่ 16 เลขออก 61 นะคะ นอย VIP ส่วนของพ่อเกรียง 0 กับ 9 มาที่ 0 เนาะ ก็คือ 05 เนาะ ตรงๆ ล่างของนอย VIP ค่ะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด 7 กับ 8 มาที่ 7 ค่ะ จับคู่ชุดเน้นบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่ามาเข้าชุดวินก็คือ 36 เนาะ 36 และ 65 ค่ะ มาสองนอยเนาะ เลขวินมาสองนอยค่ะ ส่วนของแม่ลิ้ววิ่ง 7 ตัวเดียว 7 มานะคะ จับคู่เข้าที่ 72 เลขออก 27 เนาะ ชุดเน้นค่ะ ของสุดใจพารวย 9 ตัวเดียวบ่มาหลุดเนาะค่ะ จับคู่ก็หลุดนะคะ เอาได้ผลงานแล้วมาเบิ่งตัวเลขเอาของวันที่ 24 กันต่อเลยเนาะ วันนี้ค่ะ 24 ฮานอยรวมของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มาวิ่งรูด 5 กับ 6 จับคู่ให้ 52 25 53 35 62 26 4664 7447 FC คะบ้านอยู่ติดแคมริมถนนเนาะ เสียงดัง เสียงรถดังเด้อ ขอโทษหลายๆค่ะ นี่ค่ะ เลขวินวันนี้มี 5 6 7 2 3 4 นะคะ เลขวินมี 5 6 7 2 3 4 ค่ะ ใส่ละเดี๋ยวเทียบให้เบิ่งก่อนเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มานี่ จับคู่บ่เข่าเนาะ วิ่งรูดเข้า1ตัวก็คือ 7 ส่วนเลขวินมาด้วยกัน2นอยก็คือ 36 นอยพิเศษและ 65 นอย VI นอยปกตินะคะเนาะ ได้แล้วของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดค่ะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้สุดใจพารวยให้ 6 ตัวเดียว เพิ่นกะสุดใจพารวยกันยากน้ำหลานเนาะ หลานชายเพิ่นปอดติดเชื้อเขาอยู่โรงพยาบาลเนาะ ปอดอักเสบติดเชื้อค่ะ วันนี้ให้ 6 ตัวเดียวเนาะ ฮานอยรวม จับคู่ 63 62 69 78 95 และ 93 นะคะ ของสุดใจพารวย เมื่อวานนี้หลุดเนาะนี่ ให้ 9 มาตัวเดียว 9 บอมาเด้อค่ะ หลุดค่ะ ส่วนวันนี้ให้ 6 ตัวเดียว จับคู่ 63 62 69 78 95 และ 93 FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอานะคะ แนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด แล้วก็สุดใจพารวยวันนี้จ้าเนาะ ได้แล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ ไปต่อกันเนาะ มาต่อที่ของพ่อเกลียง พ่อเกลียงให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 2 จับคู่ชุดเน้น 24 25 35 3 เอา 35 36 ตัวเนาะ เขียนผิด 34 โอ้เขียนผิดค่ะ FC 34 35 20 30 ชุดรองก็จะเป็น 68 และ 79 นะคะ FC ของพ่อเกลียงค่ะ แม่เพ็ญขอโทษหลายเขียนผิดเนาะ เอามาเบิงเมื่อวานนี้ของพ่อให้วิ่ง0กับ9 0มาจับคู่เข้าชุดเน้นก็คือ05นะคะค่ะของพ่อเกลียงเข้าแทบทุกวันเนาะค่ะ แต่ว่าก็หลุดมั่งเนาะได้แล้วเนาะของพ่อเกลียงมาต่อที่ของแม่ลิ้ว แม่ลิ้วให้วิ่งรูดฮานอยรวมวันนี้ค่ะ4กับ5ชุดเน้น31 43 42 54 64ชุดรอง47 50 51 52กันเบิ้ล33แล้วก็55นะคะของแม่ลิ้วค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ทำผลงานออกมาได้1นอยนะคะเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาแม่ลิ้วเด้งบนล่างนะคะ FC งามมากค่ะสวยงามมากค่ะได้แล้ว FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาค่ะแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมพ่อเกลียงและแม่ลิ้ววันนี้นะคะเสียงดังเด็กๆเปิดอันทีวีอยู่เนาะข้างในจังสิแหละเด็กหน่อยมีเฮือนมีเด็กหน่อยหลายค่ะไปต่อค่ะ FC ตาปากน้ำโพฮานอยรวมค่ะแคปหน้าจอเอาไปเลยเด้อแม่เพ่นจัดบอทวนขึ้นให้นะคะจะวันนี้ฮานอยรวมตาให้วิ่งรูด7กับ0จับคู่ให้70 73 74 77 00 03 04แล้วก็01นะคะของตาปากน้ำโพค่ะฮานอยรวมเด้อจ้ะค่ะส่วนเมื่อวานนี้ตาให้วิ่งรูด8กับ1มาที่1เนาะจับคู่เข้า1นอยก็คือ16หรือว่า61นั่นเองเนาะแคปหน้าจอค่ะวันนี้ตาให้7กับ0จับคู่70 73 74 77 00 03 04และ01นะคะมาต่อที่ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยดีกว่าเนาะมาต่อที่ฮานอยพิเศษของเขาฝากมาวันนี้ให้มา4กับ5จับคู่ที่44 45 54 55นอยปกติให้6กับ7จับคู่ที่60 61 70แล้วก็71นอย VIP 34 35 44และ45นะคะของเขาฝากมาค่ะส่วนเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาวิ่งลูดได้2นอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเนาะของเลขเขาฝากมาเมื่อวานนี้ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพกันเลย วันนี้ตาให้มาฮานอยพิเศษตาให้รูด0กับ3จับคู่ที่07 00 37 30ส่วนฮานอยปกติ0กับ3อีกเนาะแล้วก็00 03 30แล้วก็33คือกันเนาะ แล้วก็มาต่อที่ นอย VIP 4กับ7วันนี้ค่ะจับคู่44 47 74และ77มื้อนี้ รูดเบิ่นทั้ง3น้อยเลยคันเป็นแบบนี้เนาะ FC เนาะ เมื่อวานนี้ตาให้วิ่งรูด6กับ9นอยพิเศษมา6นอยปกติ8กับ1บ่มานอย VIP 5กับ8มาที่5จับคู่เข้าที่50นะคะเลขออก05ล่างนะคะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันนี้แม่เพนก็ได้แนวทางของ6สำนักมาฝากมาต้อน FC แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคมาร่ำรวย หยิบจับคู่ใดก็ขอให้เฮงให้ปังกันทุกท่านทุกคนค่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพร ให้เซียนทุกๆเซียนอาจารย์ทุกๆอาจารย์และ FC ทางช่องจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กเหรอ อุ้มได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้นะ
ทำไมไม่ได้
ไอ้ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่